สวัสดีค่ะ ดิฉัน สลิงคานเครือหงส์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่องจิก รับหน้าที่เป็นนจพผู้ดูแลคนพิการนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่องจิกของเรามีผู้พิการในความดูแลหนึ่งท่านนะคะ เรารับผิดชอบทั้งหมด สิบ หมู่บ้านนะคะ ประชากร ห้าพันแปดร้อย กว่าคนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไปดูการทำงานของผู้พิการของเรานะคะ ว่าปฏิบัติงานอย่างไรบ้างในแต่ละวัน เชิญทุกท่านติดตามรับชมได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับน้องผู้พิการของเรานะคะ ให้น้องแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติศักดิ์ สีหเนตรครับ เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่องจิกครับ มีความพิการเป็นพิการทางการเคลื่อนไหวครับ เป็นพิการทางซีกซ้ายครับ ได้รับการสนับสนุนจากจากการจ้างงานจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว part ต่อไปเราจะพาไปดูน้องทำงานที่โต๊ะทำงานของน้องเลยนะคะ ว่าแต่ละวันน้องทำภารกิจอะไรบ้างที่อยู่กับเรานะคะ อันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการทำงานของน้องเจนะคะ ว่าแต่ละวันเวลาน้องเจมาน้องเจรับผิดชอบงานบันทึกข้อมูลนะคะ ว่าแต่ละวันน้องเจทำอะไรบ้างน้องเจพอเล่าคร่าวๆให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ
ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะ
หนึ่งจะมีคีย์ข้อมูลผู้มารับบริการล้างแผลนะครับ สองก็จะมีคีย์ข้อมูลคลินิกในแต่ละวันนะครับเช่นวันอังคารจะเป็นคลินิกสุขภาพเด็กดีนะครับ จะมีเด็กฉีดวัคซีน วันพุธก็จะมีคลินิกอนามัยมารดาครับจะเป็นฝากครรภ์ครับ วันพฤหัสจะมีคีย์ข้อมูลที่เสริมจากการคีย์ข้อมูลล้างแผลแล้วก็จะมีคีย์ข้อมูลล้างแผลข้อความ
แล้วก็ในส่วนของจะมีคลินิกเพิ่มขึ้นมาก็คือวันศุกร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิดเนาะ แล้วก็หลังจากที่กิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วก็คือ สิบหกจุดสามศูนย์ น สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยมันเป็นหัวใจสำคัญของการให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็คือการจัดจัดส่งตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลเนาะขึ้นแต่ละวัน
ใช่ครับ
ซึ่งน้องก็จะเป็นคนที่ตรวจสอบข้อมูลของวันนั้นว่ามีการคีย์ถูกไหมผิดไหมก็คือทางรพสตของเราให้น้องตรวจเองแล้วก็ให้ส่งขึ้นเอง แล้วก็จะมีการจัดเก็บข้อมูล ทุกๆวันเนี่ยค่ะแล้วก็พอสิ้นเดือนมาปั๊บก็ต้องมาส่งข้อมูลก้อนใหญ่แล้วนอกจากนั้นก็จะมีการของเรื่องของการเคลมของงานประกันสังคมเนี่ยค่ะก็จะเป็น บุคลากรคนหนึ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญต่อองค์กรของเรามากๆเลยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านของการเข้าโต๊ะทำงานเนาะและทีนี้เราก็จะมีการถามของด้านอื่นอย่างเช่นกรณีของด้านเอ่อ อย่างคือความแตกต่างระหว่างครั้งแรกที่เรามาเริ่มงานกับ ปีแรกๆที่มาทำงานกับปีนี้ซึ่งเข้าสู่ปีที่สิบแล้วเนาะเจเจว่าการพัฒนาการของตัวเองดีขึ้นมากไหม
ใช่ครับ ดีครับจากจากปีแรกที่มาทำงานนะครับ ก็ทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มมาหัดใช้โปรแกรมครับแล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ ก็จะ ตอนแรกรับงานแรกคือคีย์ข้อมูลตามแผน ครับของปีแรก แล้ว ต่อมาต่อต่อมาปีสองปีที่สามก็เริ่ม เรียนรู้เรื่องคีย์ข้อมูลอื่นๆเยอะขึ้นจะมีคีย์ข้อมูล วัคซีนเด็กคีย์ข้อมูล คีย์ข้อมูล
วางแผนครอบครัว คีย์ข้อมูล การ ของประกันสังคมเนาะแล้วก็พิเศษเหนือกว่านั้นก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะส่งรายงานแล้วก็ทำรายงานของตัวเองโดยที่ เจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปคอยกำกับหรืออะไรได้เลยแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลไป หาเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้พิการที่อยู่รพสตข้างเคียงของเราได้สามารถที่จะให้คำปรึกษาสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาของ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 ที่อื่นได้เนี่ยก็จะเป็นพัฒนาการที่ที่ก้าวก้าวล้ำขึ้นมาอีกมากมากเลยนะคะซึ่งถ้าถามแล้วว่าการทำงานที่เราได้น้องมาช่วยงานมันดีไหมมันดีกับองค์กรของเราไหมมันดีมากๆเลยนะคะทำไมถึงบอกว่ามันดีมากๆเพราะหนึ่ง ในด้านขององค์กรเราหนึ่งเราประหยัดงบประมาณในการจ้างคนเพิ่มช่วยงาน สองมันดีกับตัวของเอ่อ ผู้รับบริการก็คือเจ้าหน้าที่ของเราน้อยเมื่อมีผู้บันทึกข้อมูลให้เราปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็จะมีเวลาที่จะไปดูแลคนไข้หรือเวลาออกไปเยี่ยมบ้านได้มากขึ้นนะคะหรือแม้แต่ของตัวผู้พิการเองนะคะเมื่อน้องมาทำงานมันก็ทำให้เออเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะก็คือเราก็เลยอยากรู้เรื่องของการ ของการว่า ตอนนี้มันมีโมเดลของงานหนึ่งเข้ามาก็คือเก็บออมวันละสิบบาทเนาะเพื่อที่จะเอาไปส่งเสริมการช่วยงานของคนอื่นหรือว่าช่วยสนับสนุนการจ้างงานของผู้พิการคนอื่นที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาในระบบนะคะก็เลยอยากถามน้องเจว่าน้องเจเห็นด้วยไหมกับการที่เรามีโมเดลวันละสิบบาทที่เราทำอยู่หรือว่ามันจำเป็นหรือว่ามันสำคัญไหมครับมันหนักเกินไปไหมสำหรับวันละสิบบาทเนี่ย
เห็นด้วยครับกับโมเดลวันละสิบบาท ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้สนับสนุนการจ้างงานผู้พิการ ทำให้ผมได้มีรายได้มีอาชีพที่มั่นคง และมีเงินไปสนับสนุนครอบครัวครับ หวังว่าบริษัทของท่านจะสนับสนุนผู้พิการต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนจพพาทัวร์นะคะทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่องจิกก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ